สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Series9 Firearms นะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีปืน PCC ที่เรียกได้ว่าสุดสายสุดทางของการกีฬามาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ปืนกระบอกนั้นก็คือปืน JP GMR 15 นะครับ ปืนเคลียร์นะครับ โอเค ปืนยี่ห้อ JP นะครับก็เป็นปืนจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ โดยที่บริษัท JP Enterprise นะครับ เจ้าของเป็นนักกีฬามาก่อนนะครับ แล้วก็มาทำปืนเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะนะครับ ก็เพราะฉะนั้นปืนทุกอย่างเนี่ยจะสามารถปรับแต่ง config สั่งได้ชิ้นนั้นอยากได้แบบนั้นชิ้นนั้นอยากได้แบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่สุดสายสุดทางในการแข่งขันกีฬานะครับ แต่นอกจากทางการกีฬาแล้วนะครับ เราสามารถ custom เป็นแบบ Tactical ก็ทำได้นะครับ ก็ปืนกระบอกนี้นะครับ สั่งซื้อจากร้าน Inter Arm นะครับ ซึ่งเราสามารถไปที่ร้านแล้วก็สั่ง custom ได้เลยนะครับ จะเอา handguard แบบนี้ เอาชิ้นนั้นแบบนี้แบบโน้ตสีนั้นสีนี้สามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ ก็อันนี้นะครับก็เพื่อนผมเขาก็ไปสั่ง custom มาได้มาเป็นกระบอกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคร่าวๆกันนะครับว่าปืนกระบอกนี้ที่สั่งมามีรายละเอียดอย่างไรกันบ้างนะครับ
ลำกล้องปืน JP ยาว 16 นิ้ว แต่ว่ามีลำกล้องที่แท้จริงเพียง 5.5 นิ้ว ทำให้ลำกล้องโดยรวมมีน้ำหนักเบา ใช้กระสุนขนาด 9 มิลลิเมตร มีเกลียวที่ 1:10 จุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือสามารถ config ตุ้มถ่วงน้ำหนักที่บริเวณลำกล้อง เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการยิง ลดแรง recoil ทำให้สามารถยิงได้ซ้ำ handguard กลมที่เป็นเอกลักษณ์ของ JP สามารถจับได้ถนัด ตัวปืนใช้ระบบปฏิบัติการแบบ blowback และใช้แมกกาซีนปืนกล็อกทำให้การปฏิบัติงานการยิงสามารถไหลลื่น และการติดขัดที่ต่ำมากๆ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่พิเศษไม่เหมือนใครก็คือ Side Charging Handle สามารถดึงคันรั้งได้จากด้านข้างตัวปืน ทำให้ได้เปรียบมากขึ้นในทางกีฬา
เคลียร์ห้ามดาว
อุปกรณ์ส่วนอื่นให้มาอย่างครบครัน สามารถปฏิบัติงานได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา สีสามารถสั่ง custom ได้เพื่อให้ตรงใจเจ้าของ โดยรวมแล้วปืน JP GMR-15 กระบอกนี้เหมาะเป็นอย่างยิ่งในการใช้แข่งขันกีฬา ทั้งสามารถ custom ให้ตรงกับความต้องการของผู้ยิง การยิงที่ลื่นไหลแทบไม่มีการติดขัด การควบคุมปืนที่สามารถทำได้ง่าย ยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็ว จับเป้าได้ง่าย ทำให้ปืน JP เป็นปืนอันดับต้นๆที่นิยมในการใช้ในการแข่งขันกีฬา
เรามาทดสอบกลุ่มกระสุนกันนะครับ ที่ระยะ 10 เมตรนะครับ กระสุนซ้อมผมโหลดมา 10 นัด เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ผ่านไป 5 นัดแล้วนะครับ โอเค หมดเรียบร้อย เราไปดูเป้ากันนะครับ ก็ยืนยิงไม่พักเลยนะครับ 10 นัด มีหลุดไปแค่นัดเดียว แต่ว่ากลุ่ม ถือว่าเล็กมากๆเลย อันนี้ผมยืนยิงต่อเนื่อง <laughs> 10 นัด ปืนค่อนข้างมีน้ำหนักมากนะครับ เพราะว่าน้ำหนักที่มากเนี่ย ก็จะทำให้เรามีความเสถียรในการยิงซ้ำในการเล็ง ในการ transition เป้านะครับ ก็ถือว่ากลุ่มโอเคนะครับบังมิดอยู่นะ ไอ้นัดนี้ลืมๆมันไปนะ เดี๋ยวเรามาลองดู JP อีกหนึ่งกระบอกกันนะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้ผมจะลองยิงโมแซมบิกนะครับ ตัวตัวหัวตัวตัวหัวนะครับ ก็ทีละชุดนะครับ แล้วเดี๋ยวลองดูว่าการ transition ของปืนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
Stand by. 210 Are you ready? Stand by. 190. Are you ready? Stand by. 179.
โอเค ก็สามารถยิงได้เร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ หลักๆเลยแน่นอนฝีมือผู้ยิงมีผลมากกว่าตัวปืนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเป้ากันนะครับ ก็โอเคกลุ่มค่อนข้างแน่นนะครับ ก็คือผมมียิงหลุดไปอย่างละนัด แต่ว่า ก็ถ้าดูกลุ่มแล้วก็ถือว่ากลุ่มแน่นมากนะครับ ก็ปืนไม่ได้ของผมนะครับ เพราะฉะนั้นการตั้งดอทเนี่ยตำแหน่งก็อาจจะเรายิงใกล้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งก็จะอาจจะต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนิดนึง แต่ว่ากลุ่มการยิง feeling เนี่ยผมบอกได้เลยว่า ปืน JP เนี่ยทำมาได้ ดีจริงๆ สมคำล่ำลือจริงๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ร้าน Inter Arm นะครับสามารถ custom ได้นะครับ ส่วน ราคานะครับก็ 2 ต้นๆนะครับ อย่างกระบอกนี้กับอีกกระบอกหนึ่งก็ราคา 235 นะครับ ก็สามารถ custom ได้แล้วแต่อุปกรณ์นะครับ สามารถเปลี่ยนตามใจได้ ถามว่าเพื่อนๆอาจจะมองว่าราคามันแพง แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อ CMMG นะครับ เริ่มต้น แสน กว่าๆนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ไปแต่งเพิ่มนะครับ ผมบอกเลยสุดท้ายเพื่อนๆก็จะบานไม่ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราซื้อปืนที่มันจบตั้งแต่ต้นนะครับ ที่เขาคิดมาแล้วที่เขาดีไซน์มาแล้ว เพื่อการกีฬามันเกิดมาเพื่อการนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันเกิดมาเพื่อทางกีฬาโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าใครเอาดีทางนี้นะครับ ก็ให้พิจารณา JP เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ไม่ใช่ Unload show clear If clear hammer down.